รับมีร้านเติม Robux แนะนำไหมผมอยากเปลี่ยนเสื้อว่ะ
ร้านเติม Robux แนะนำเหรอ งี้ต้องร้านนี้เลยจีน ลาวาบัค ทางร้านเนี่ยมีบริการกด Robux ที่จีนต้องการด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น game pass map ไหนดังๆใน Roblox เนี่ย ลาวาบัคเนี่ยก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเลย ต้องบอกเลยว่าหลาย map มากๆ
อุ้ยรับดูดิชุดใหม่โคตรเฟี้ยว
ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากเท่แบบนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการเว็บ ลาวาบัคนะฮะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Dimension นะครับก็ไม่ได้อัดมาสักพักเลยเนาะสำหรับ map นี้นะครับซึ่งแน่นอนครับผมตามหัวคลิปเลยคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการมาบอกอัปเดตของตัวเกมนั่นเองนะครับว่าสำหรับตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตอะไรมาบ้างสำหรับอัปเดตนี้นะครับซึ่งเห็นเขาตั้งชื่อว่าเป็นอัปเดต Red นะครับผมเอออัปเดตสีแดงนะครับก็ตัวละครหน้าปกที่เข้ามาใหม่เลยก็จะเท่าที่ทุกคนเห็นกันแล้วก็คือแชงคูดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมมาเรามาดูกันเลยนะ update note นะครับอันดับแรกนะครับผม Limited Summer Costume นะครับผมพวกของแต่ง costume ต่างๆนะครับผมตัวละครเนี่ยจะถูกลบไปนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานี้นะครับสำหรับคนที่ยังเก็บพวกสาย costume Summer แล้วก็ตัวละครจาก Summer ไม่ครบเนี่ยให้รีบเก็บนะครับผมโอเคอันถัดไปเลยนะครับผม Limited Time Emperor Raid นะครับซึ่งอันนี้จะเป็น raid ใหม่นะคิดว่าน่าจะเป็น raid ของ แชงคูส นะครับผมเลเวลสิบห้าบวกขึ้นไปนะครับเป็น Limited Time เนาะอย่างที่เห็นนะครับผมมีจำกัดเวลานะครับโอเคอันถัดไปนะคุณผู้ชม Summer Playtime Event เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นระบบใหม่นะครับผมที่เป็นอีเวนต์ตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของอีเวนต์อันนี้เลยคุณผู้ชมอ่าเห็นไหมเดี๋ยวผมขอพูดรวบไปเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมี update note ที่อ่าติดกันด้วยนะครับผมโอเคซึ่งระบบนี้นะครับผมมันจะเป็นระบบคล้ายๆกับ Anime Fighter เลยคุณผู้ชมที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในตัวเกมนะครับผมแล้วก็มันจะนับเวลาไปเรื่อยๆเห็นไหมเออยิ่งเราอยู่กี่นาทีตามที่มันบอกเนี่ยอยู่ครบปุ๊บเนี่ยเราจะได้ทางด้านของไอศครีมอันนี้นะครับผมถามว่าไอศครีมอันนี้เอาไปทำอะไรนะครับผมเมื่อได้มาแล้วเนี่ยกดรับใช่ไหมคุณผู้ชมมากดที่กาชานะครับอ่ากดไปนะครับผมมันจะให้เราเนี่ยสามารถสุ่มได้นะครับผมต่อการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ไอศครีมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแต้มนะครับผมอ่าแล้วก็มีการันตีด้วยนะสำหรับคนที่สายเกลือนะครับผมโอเคของรางวัลต่างๆนะครับผมธรรมดาเนี่ยจะเป็นตามนี้นะครับผมสำหรับคนที่โชคดีเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยฮะอยู่ตามเวลาที่กำหนดนะอันนี้เนี่ยผมลองอันนี้เนี่ยผมลองอยู่แล้วนะผู้ชมคิดว่าอ่าเล่นในด่านเนี่ยมันก็นับด้วยนะครับผมหรือว่าอยู่อย่างนี้ก็นับเหมือนกันนะครับผมส่วน เอ เอฟ เค เนี่ยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ายังไม่ได้ลองนะว่ามันนับหรือเปล่านะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Summer Event นะครับผม Summer Playtime Event เนาะโอเคอันนี้ก็ อ่าที่พูดไปเลยนะครับผมตามนี้นะครับสองอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของตัวละครใหม่นะครับผมก็คือ Red Emperor นะครับผม อ่าก็แชงคูดนะครับส่วนโตโรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของตัวโซโลนะครับผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับอ่าสำหรับอันถัดไปนะคุณผู้ชมก็จะเป็นทางด้านของ costume ใหม่หมดเลยนะครับผมตามนี้เลยนะอันนี้ผมขอไม่ไปลงรายละเอียดมากแล้วกันเนาะสำหรับสายที่เป็นสายตกแต่งต่างๆเนี่ยก็สามารถ อ่าเข้าไปดูเข้าไปเก็บกันได้นะครับผมตามนี้เลยเนาะชุดก็มาค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคเรามาดูถึงอันถัดไปนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอ่า skill ช่วยเหลือนะครับผม assist skill ต่างๆเนี่ยสำหรับตัวละครที่ถูก awakening แล้วเนี่ยจะให้อ่า stat bonus ด้วยนะครับผม stat boost นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกอ่าอย่าง skill support ต่างๆนะครับผมอาจจะมีแบบ buff เสริมนะครับผม ก็คือ buff เสริมนั้นเนี่ยอาจจะติดทางด้านของพวก stat bonus ต่างๆนะเช่นอาจจะเป็นอ่าอะไรล่ะ Critical Damage Mob Damage อะไรเงี้ยอาจจะติดแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครที่อ่าได้รับการ Awakening แล้วนะครับผมก็ง่ายๆนะคุณผู้ชมตัวที่มี skill ประเภทช่วยเหลือเนาะ Assist Skill ต่างๆนะครับผมของตัวละครที่เป็น Awaken แล้วนะครับผมเฉพาะที่ Awaken นะคุณผู้ชมก็จะติดทางด้านของ Stat Bonus ด้วยนะครับผมอ่า Bonus Stat Boost ตรงนี้นะครับผมอันถัดไปนะผมก็จะเป็นทางด้านของ Raid Title นะครับผมอันนี้ก็สายเก็บนะครับก็ไปดูกันได้นะคุณผู้ชมอันถัดไปเลยนะครับผมจะเป็นทางด้านของ Shadow Esper เนี่ยถูกเพิ่มเข้าไปใน Speed Raid แล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวละคร Esper นั่นแหละคุณผู้ชมถูกยัดเข้าไปใน Speed Raid นะครับก็จะเป็นตัวดำๆนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูอยู่ไหนวะต้องกด play อ่าแล้วก็ Shop นี่เลยนะครับผม Shadow Esper นะคุณผู้ชมสำหรับคนที่อ่าเก็บไม่ทันจริงๆนะก็สามารถมาซื้อในนี้ได้นะครับผมเป็นเวอร์ชัน Shadow เนาะโอเคอันถัดไปก็เป็น Setting เพิ่มมานะครับผมปิดการเคลื่อนไหวของกล้องนะครับอยู่ที่ Setting เลยนะ อันถัดไปก็จะเป็นทางด้านของ Red Lobby นะครับผมตามนี้นะครับ อ่า Lobby ใหม่นะซึ่งดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมว่าอันนี้ นะครับดูค่อนข้างธรรมดาอยู่นะ โอเค อันถัดไปนะครับผมจะเป็นทางด้านของ More Collection Stat อันนี้เนี่ย Stat Bonus นะครับผมจะถูกเพิ่มมาคุณผู้ชมจากอันล่าสุดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะมันจะมีอยู่แค่นี่ฮะ นี่อยู่แค่แสนสองนะครับผมตอนนี้จะถูกเพิ่มเป็นแสนสี่แล้วนะครับผมก็จะมีเพิ่มมาสองอันนะครับผมสำหรับแสนสามเนี่ยสำหรับคนที่ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น แต้มแล้วเนี่ย Assist Cooldown ของเราเนี่ยจะถูกลดนะครับผมก็คือพวกตัวละครช่วยเหลือเนี่ยนะครับผมเห็นไหมอ่าตัวละครช่วยเหลือเนี่ยก็จะถูกอ่าลด cooldown นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะบอกผิดนะสำหรับตัวอันนี้นะครับผม Assist Skill เนาะสำหรับ Assist Skill เนี่ยมันจะเป็นก็คือถ้าตัวละคร Assist ของเรานะครับผมในช่องนี้นะถูก Awaken แล้วนะครับผมมันจะได้รับทางด้านของ Stat Boost เนาะเออโอเคไม่ใช่ตัวละครที่มีประเภทช่วยเหลือนะอันนี้ผมบอกผิดนะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ในช่องนี้เนาะโอเคสำหรับ stat bonus อันถัดไปนะครับผมอันสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่ปลดล็อกถึงขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เวลดีดกันไปไวๆเลยนะคุณผู้ชมเอาละน่าจะประมาณนี้นะครับมาถือว่ามาแบบสรุปรวบรัดเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับผมโค้ดใหม่ก็คือโค้ด red นั่นเองนะครับใส่ไปเลยครับ อ่าจะได้ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมเอาล่ะเห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้ผมก็มานั่งอัดคลิปนะแล้วมันก็เช็ค time ไปเรื่อยๆนะผมก็มากดรับไอศครีมแล้วก็เนี่ยรอสุ่มและรอเกลือแล้วเนี่ย <laughs> เอาละฮะโดยรวมคิดว่าประมาณนี้คุณผู้ชมน่าจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วนะครับผมคิดว่าผมน่าจะสรุปอ่าพอเข้าใจอยู่นะคุณผู้ชมถ้า งงตรงไหนเนี่ยผมพูดไวไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยในหัวข้อการอัปเดตเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะลงไปตอบนะครับผมเอาละครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีนะครับไปทำงานและงานเยอะมาก <laughs>